มาแล้วค่ะน้องๆ โอ้ยพี่อดไม่ได้หรอกพี่ต้องทำใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ ดูแล้วไม่คือไม่คือ ถ้าเกิดออกของเราตรงนี้นะ มันจะเสียใจเนาะ พี่มาทำแล้วมันไม่เข้ากันเลยกับที่พี่ให้ตอนกลางวันนะนะ โอ้พี่อุตส่าห์ทำนะนั่นก็ได้ แต่แต่ไม่ได้ทำของไอ้นี่นะ ของเขานะ ลองทำอันอื่นที่มันเข้า มันเข้าไง พี่ลองทำฮานอยมัดรวมเนาะ มันเคยเข้าไง เคยเข้าของ ของหลายอย่างอะ่ะ เมื่อวานเนี้ย พี่ก็เลยลองลองให้ไปเล่นดู โอ้ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้เสียตังค์ หนีตายเลยเราเนาะ ทุนหายกำไรหดไม่ไหว ต้องมาทำใหม่ต้องมาทำของเขาเอง เอาดาววีเป็นที่ตั้งนะ เหมือนเมื่อก่อนนี้เนาะ พี่ทำเมื่อคืนก็ยังเข้าเนาะ เมื่อคืนเข้า แต่ก็เข้าของของของ นอยมัดรวมด้วยไง พี่ก็เลยลองทำดู เอ้ยไม่เข้าอย่างอื่นไม่ได้ แล้วลองมาทำไอ้เนี่ย มันก็ไม่มีเลย มันก็ไม่ค่อยเด่นเลยสองก็หกตายแล้ว พี่ก็แย่ นะคะน้องๆค่ะ เนี่ย เราต้องตามไปดู แต่ห้ามเล่นเยอะนะคะ บาทสองบาทนะคะ น้องๆค่ะ เคยเตือนแล้วนะ เคยบอกแล้วนะ เราเราอย่าไอ้นั่นมันเยอะ เพราะเลขมีทั้งวัน มีทุกวัน มีทุกเวลา มีโหทุกครึ่งชั่วโมง ทุกชั่วโมงอะเนาะ มันก็ไม่ไหวเนาะ ถ้าขาดทุนไปเนาะ อืม ทุกอาจารย์ก็ใช่ว่าจะเข้าหมด ทุกคนมันแล้วแต่ดวงนะคะ อาจารย์แต่ละอาจารย์ให้ไม่เหมือนกันนะคะ จะบอกให้ พี่ยังให้ไม่เหมือนใครเลย <laughs> นะ นะคะ น้องๆค่ะ เอานี้ไปเล่นงั้นน่ะ เราเนาะ เอาสูตรของเรานี่แหละ สูตรเดิมๆของเรานี่แหละ พี่ว่าจะลองทำให้นั่นดู เพราะว่าเมื่อวานเห็นเขาเข้าไง เข้า เข้าทั้ง อะไรนะ เห็นเข้าสองวันแล้วพี่ก็เลยลองทำดู อ้าว แล้วไม่เข้าสอง สองอะไรนะ สอง สองเลขอะ่ะ อืม ลาว ลาววีกับลาวสตาร์บีเนาะ เข้าแต่อันแรกอะ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ขาดทุนอย่างนี้ ตาย ตายเลยเรา ขาดทุน เรานี่ไปเล่นดีกว่า นะคะ ใครจะตามก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม เอาเราจะเอาอะไรดี แต่ถ้าเป็นสามรัฐ นะ สามรัฐน่ะ เราเอาไอ้นั่นไปเล่นก็ได้ เพราะว่าน้องๆไม่ทันอยู่แล้วล่ะเนาะ เอาที่พี่ลงให้นั่นแหละ เล่นสามรัฐต่อนะคะ แต่ดาววีเราเอาใหม่เนาะ เนี่ยที่พี่ลงใหม่เนาะ สามรัฐเราเล่นไอ้นั่นไปเลย ทำไมมันมัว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 ไหมคะน้องๆ เห็นไหมเห็นชัดไหม ทำไมพี่ไม่ชัดเลยมันเพราะอะไรอะ่ะ ฮะมันเป็นเพราะอะไรหรือว่ามันสูงไปเนาะ สูงไปไหม เนาะตะกี้มัวมัวมองไม่เห็นตัวเลขเลยอะ อืม นะคะน้องๆ ดาววีดาวปกติเราอันเดียวกัน พี่ลองทำอันเดียวกันเพราะว่าเข้าทั้งสองอันก็เลย ทำอันเดียวกันเลยเนาะ ไม่ต้องแยกละ ทำดาววีนี่แหละอย่างเดียวเล่นได้ทั้งดาวปกตินะคะ นะคะน้องๆเล่นได้ไซงอนด้วยนะถ้าทันนะพี่ว่าไม่ทันแล้วล่ะไซงอนเนาะ แต่สามรัฐพี่ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะสามรัฐคงไม่ทันแล้วล่ะสามรัฐก็ไม่ทัน นะคะน้องๆค่ะ เพราะว่าสตาร์วีเราสตาร์วีของเราออกแล้วเนาะ ไม่ทันทั้งสองอย่าง งั้นเราก็ไปลุ้นดาววีแล้วก็ ดาวปกติกันแล้วกันนะคะน้องๆค่ะ ไม่ไหวแล้วถ้าเราจะทำมั่วๆเนาะลองดูไม่ใช่มั่วนะคะน้องๆเพราะเห็นมาเข้ามาหลายวันแล้ว พี่ก็เลยอยากลองให้นั่นดูทีนี้ไม่เข้าอย่างอื่นก็คือไม่เข้านะ ถ้าเป็นชุดนะดูเด็ ถ้าไม่เข้าตัวเจาะก็ต้องเข้าเออต้องเข้าวิ่งรูดใช่ไหมคะน้องๆตัวเด่นนะ งั้นเราก็เอานี้นะคะของเราเหมือนเดิม ปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะน้องๆ เลขตัวเดียวกันนะ แต่ตัวรูดตัววิ่งไม่เหมือนกันเหมือนเมื่อคืนนี้แหละค่ะ แต่พี่สลับหน่อยนะเมื่อคืนนี้เนาะ สลับเอาสามมาใส่นี่โหเสียดายเลยสามไปออกโน่น ไปออกข้างบน ไม่งั้นก็ที่คิดมากเลยเมื่อคืนนี้ไม่งั้นก็แตกสามตัวละ เอาสามมาใส่ดาวปกซะงั้น ไม่มีซะงั้นเนาะ งงไหม เออเนี่ยวันนี้ก็ยังมาอีกนะนี่วันนี้อันนี้เด่นจริงๆนะคะไม่ได้นั่นไม่ได้จับอะไรมาเพราะว่าตัวเดียวกันเลยชุดเดียวกันเลยสองตัวพี่ก็ลืมนะลืมบอกไปเนี่ยสองตัวเหมือนกันนะคะเพราะทำแล้วแต่นี่ก็เลยทำสามตัวให้ข้างล่างนะคะน้องๆเพราะว่าเป็นอันเดียวกันตอนแรกพี่ว่าจะเติมไอ้นี่สักสักอย่างหรือว่าเติมไอ้นี่แต่ว่ามันตัวเดียวกันก็เลย ไม่ต้องดึงละไม่ต้องดึงละเลขชนกันเยอะวันนี้สี่ห้าตัว พี่ก็เลยเอาแบบ ที่ว่าจะเข้านะ แต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าแต่นี่เราตามห้ามาหลายวันแล้วเนาะยังไม่มาเนาะ ตามอีกวันนี้นะเผื่อมาเนาะ ขอให้มาเถอะวันนี้ คิดว่านะขอให้มา อืมวันนี้เจ็ดเด่นเขา ห้าเด่นไม่เท่าไหร่หรอก ห้านี้ สี่ยังเด่นกว่าเพราะว่าแต่สี่พี่ใส่นี่ไงพี่เลยจับห้ามาใส่ปกตินะ สี่ก็จับไปใส่ข้างบนเด่นของเขา นะ ค่ะน้องๆดูซิว่าเขาจะทำงานดีไหมวันนี้นะเจอกันค่ะน้องๆค่ะรวยรวยปังๆไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ